วัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้นะคะ พี่กุ้งเจอน้องโด่งนะคะ ที่เราห่างหายกันไปทั้งหมดเป็นปีนะคะ เพราะว่าน้องไปไหนคะลูก
เป็นทหารครับ
อ่า น้องไปเป็นทหารนะคะ ตอนเนี้ยเห็นไหมคะ พอน้องไปอยู่ในค่ายนะคะ การดูแลการเกิดสิวอุดตันนะลูกนะ สามารถเกิดซ้ำได้ไหม ได้นะคะ อยู่ที่การดูแลของเรา แต่เป็นน้อยมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ หน้าน้องดีขึ้นมากๆ สิวที่จมูกแทบไม่มีเลยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของสิวเซียนนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ พี่กุ้งได้โอกาสก็ขออนุญาตทำคลิปให้เราดูแล้วกันเนาะ อาจจะสิวไม่สวยมากนะคะ แต่อยากให้ดูการกดออกนะคะ เห็นไหมคะ นี่ออกสุดแบบนี้เลยนะคะ อืม อันนี้จมูกไม่เสริมนะคะ อืม หาไกลนิดนึงค่ะลูก เพราะว่าสิวเขาไม่ได้เยอะแล้ว นิดนึงนะลูกนะ สิวอุดตันนะคะ ถามว่าหายขาดไหมคะ ในเม็ดที่เรากดอะลูก ก็คือหายนะคะ ส่วนการเกิดขึ้นซ้ำได้อีกหรือเปล่านะคะ ซ้ำได้ค่ะลูกนะ อยู่ที่การดูแลของลูกค้านะคะ ถ้าหากว่าเราอยากให้เขาเกิดซ้ำได้น้อยหรือแทบไม่เกิดเลยนะคะ เราก็อยู่ที่การดูแลของเรานะคะ เน้นล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้ครีมให้ตรงกับผิวนะคะ ให้เลยนะ สิวน้องโด่งจะกดง่ายหน่อย ผิวเขาดีขึ้นนะคะ ผิวเขาไม่แห้งเหมือนเมื่อก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผิวจะแห้ง พอผิวจะแห้งอะค่ะลูก มันก็จะทำให้การกดของเราค่อนข้างยากนิดนึงแต่พอไปเป็นทหารก็ไม่ค่อยได้ทาครีมใช่ไหมลูก อืม หนุ่มทอทหารอดทนเลยทีเนี้ย ล้อหล่อเลย เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี เคยดูพี่โด่งจะจำได้นะลูกนะ อืม เพราะถ้าสิวไม่เยอะพี่กุ้งก็จะเอาออกให้ดูตรงนี้ค่ะลูก หนูก็จะเห็นสิวที่ถุงมือพี่กุ้งนะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนสิวเยอะๆ พี่กุ้งก็จะวางสิวไว้บนหน้านิดนึงนะคะ ในจังหวะของการกด เพื่อที่จะให้หนูเห็นหัวสิวที่พี่กุ้งทำการกดออกแบบนี้ค่ะลูก อืม นะหัวใหญ่เลย อืม ถ้าเป็นสิวเซียนนะคะ นี่ลูกเขาเรียกว่าสิวเซียนนะคะ เราก็จะทำการลอกแผ่นลอกสิวเซียนนะลูกนะ อันนี้เราก็มีบริการนะคะ เมื่อก่อนพี่กุ้งจะบอกเสมอว่าสิวเซียนพี่กุ้งไม่ทำการกดนะลูก เพราะว่ามันกดไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้พี่กุ้งมีวิธีการลอกแผ่นลอกสิวเซียนออกแล้วนะลูก ออกแบบยันลากเลยนะคะ บริการของเรา บริการได้ที่ไหนบ้างนะคะ ที่ลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวทุกสาขาของแบรนด์มาดามกิกกี้เลยนะลูก อันนี้ผิวมันแห้ง ถ้าหัวสิวไม่มีเป็นแค่รอยมันก็กดไม่ออกนะลูก เม็ดไหนที่ไม่ออกก็คือแปลว่า ตรงผิวนั้นนะลูก เขาจะเป็นไม่ใช่หัวสิว แต่ถ้าเป็นหัวสิวมันก็จะออกแบบนี้นะลูกนะ อ่ะเม้มปากนิดนึงลูก อืม อืม อ่ะเม็ดอักเสบเม็ดนี้นิดนึงค่ะลูก อักเสบไม่ยาก ถ้าสะกิดให้แตกเฉยๆนะคะ แล้วเราก็ใช้ครีม เดี๋ยวไปฝั่งโน้นค่ะลูก
หลังจากที่พี่กุ้งเคลียร์สิวน้องเรียบร้อยแล้ว พี่กุ้งก็เอาสิวออกแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวเสร็จแล้วสิวของน้องเล็กน้อยนะคะ เราจะใช้ตัวยางรบนะคะ ช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ป้องกันผิวของน้องไม่ให้เป็นแผลเป็นและทิ้งรอยดำจากสิว เราจะใช้ตัวอะโลเวราเจลนะคะ เป็นตัว ลดการแดงของผิวบำรุงผิวทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ลดการแห้งลอกของผิวสุดท้ายเลยนะคะ เราจะมาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิว เวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวช่วย ล้างสารเคมีใต้ผิวนะคะ ลดการอักเสบของผิว ลดการแดงของผิว และควบคุมการเกิดสิวใหม่ให้กับเราได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่กุ้งด้วยนะ พี่กุ้งจะได้มีกำลังใจ ที่จะทำคลิปใหม่ๆให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ